น้องน้องเปิดประตูหน่อย นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงให้หมด อย่าเท้าออกมีใครอยู่อีก
ไม่มีครับไม่มีครับ
มงคลนะ มงคลใช่ไหม อันนี้ชัยลินใช่ไหม
ใช่ครับ
โทรศัพท์มึงอยู่ไหน
โทรศัพท์อยู่ไหน
กำลังจะไปทำงานฮะ
ทำงานอะไร
บริษัทฮะ
บริษัทอะไรวะ
ขายกาแฟครับ
ไม่ได้ครับ
ก็เลยตระเวนกดตังค์
ไม่
เดี๋ยวให้ความร่วมมือนะครับ รหัสอะไรเมื่อกี้
202239
202239
ครับ ค้นดูตำหนิด้วย
ที่เอาหมายค้นศาลอาญามา
เดี๋ยวเอาหมายค้นให้เขาดูก่อนครับ ใครเป็นลูกพี่ ใครเป็น
เพื่อนกัน
ชัยรินไหมคนเช่าห้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ชัยรินครับ
นี้ ที่ร้อยตำรวจตรีเอกฟองบุญนะ มีหมายค้นของศาลอาญาที่ 798/2568 ลงวันที่ 2 ตุลา 2568 ด้วยร้อยตำรวจโทอินทุชัย อินทรา หมายถึงกอง บัญชาการสอบสวนกลาง สมควรให้ค้นห้อง
มีเป็นกางเกง
นฤมิตเฮาส์แมนชั่นห้องเลขที่202ชั้น 2ห้องนี้ใช่ไหม
202ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะทำการค้นเพื่อ หาพยานหลักฐานประกอบการไต่สวนหรือข้อมูลฟ้อง ซึ่งมีไว้ความผิดและได้มาโดยการความผิด โดยมี
อันนี้มันเก็บของที่ไว้ไหน
ชินพงษ์หมายดีและพันตำรวจ
ย้ายออกก็
เราลงฤทธิ์พุ่มพวงก็คือท่านสารวัตรนะแล้วก็พันตำรวจโทชัยรงค์จอมเล็กและพันตำรวจโทปกก็คือสารวัตร พร้อมพวกจะขอทำการค้นห้องนี้นะ เดี๋ยวพี่ทำการค้นเลยนะ
เดี๋ยว
ก็คือห้องนี้นะ ได้ตรวจค้นเริ่มตรวจค้นเวลา 9:15 น.ตอนนี้ 9:30 ก็เสร็จสิ้นการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจยึดเสื้อผ้าที่ใช้ในการกระทำความผิดไป ก็มีแค่นี้ไม่ได้มีการบังคับขู่เข็ญ ก็ขอปิด เปิดการตรวจค้นเวลา 9:30
ซึ่งมีไว้ซึ่งความผิดหรือแต่ได้มาซึ่งกระทำความผิด มาขอค้นห้องนี้การค้นห้องนี้ก็คือไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายไม่ได้ข่มขู่ นะ ไม่มีอะไรเสียหายในห้องนั้นทั้งหมด ของอยู่ครบนะ พี่ขอปิดหมายเลยนะ
ก็ตรวจค้นเสร็จสิ้น 10 โมง
ซึ่งเวลา 10:05 น.
เดี๋ยวควบคุมตัว
เดี๋ยวขอควบคุมตัวไปที่กอง
ตามหมายจับ
กอง3 ปอท
ตามหมายจับ นะ เดี๋ยวเชิญด้วยกันทั้งคู่ครับผม งั้นเราไปเลยครับ